กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่าน กลับมาพบมาเจอกันนะครับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับ วันที่สิบสี่ครับเป็นวันสงกรานต์ นะครับปีนี้นะครับ รัฐบาลก็ประกาศนะครับให้เริ่มเล่นสงกรานต์ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดเลยนะครับอ่าจังได้กับมวลซืน นะครับ อ่าครับตอนนี้เวลาหนึ่งโมงสามสิบแปดนาทีนะครับตอนนี้ ฝนเริ่มตกแล้วครับหลังจากคลิปแรกนะครับแอดวิไลได้ถ่ายทำให้เบิ่ง นะครับช่วงนั้นเป็นฟ้ามืดครึ้มนะครับตอนนี้ตกแล้วนะครับทางสกลนครบ้านแอดวิไลนะครับ อ่านี่ภาพบรรยากาศฝนตกแล้วนะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศสดๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อ่าก็ไม่ได้ถือว่าหนักนะครับแต่ว่าก็พอได้ความชุ่มฉ่ำอยู่ นะครับตอนนี้แอดวิไลนะครับมาถ่ายทำคลิปอยู่ที่ ศาลาอเนกประสงค์นะครับเพราะว่าบ้านแอดวิไลนะครับติดกับศาลากลางบ้านนะครับ อ่า นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศตอนนี้เวลา อ่าหนึ่งโมงสี่สิบนาทีครับ อ่าภาพบรรยากาศฝนตกนะครับ อ่าน้องผู้ผาเดี๋ยวจังน้อยก็คงจะออกมาเล่นน้ำนะครับอยู่หุ่มคูน นะครับนะภาพบรรยากาศเอามาให้เบิ่งกันฝนตกปล่อยๆ อ่าครับมาในตัว มาในคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางตัวเลขของปู่ห้าเก้าสี่นะครับเมื่อวานนี้เข้าสุด อ่าสรุปชุดล่างไป ครับเสาร์ของวันที่สิบสี่นะครับแอดวิไลจะเอาสรุปชุดบนนะครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันเป็นชุดสรุปนะครับอาจะได้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ แอดวิไลก็ขอกราบขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่น ครับแอดวิไลกับบ่มีอย่างตอบบุญแทนคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับนอกจากคำอำนวยอวยพร ครับในวาระดีถีปีใหม่ไทยนี้ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะครับจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ อ่าอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับ อ่าผู้ป่วยก็ขอให้หายนะครับ อ่าผู้จนก็ขอให้ร่ำให้รวย ผู้รวยก็ขอ ให้รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนี่คือคำอวยพร จากทางช่องวิไลให้โชคนะครับ อ่าเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน ปู่ห้าเก้าสี่สรุปบนนะครับภาพบรรยากาศสดๆอาจจะมีเสียงฝนรบกวนแน่นะครับคงบ่ว่ากันนะครับคงบ่ว่ากัน เพราะว่าถ่ายทำกันสดๆเลยนะครับ อ่ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน อ่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ สรุปบนนะครับบนอย่างเดียว ครับชุดสรุปบนนะครับเข้ามาเบิ่งกันนะครับ อของปู่ห้าเก้าสี่ เอาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่เริ่มจากเลขวิ่ง อ่าวิ่งไปที่ สำหรับชุดบนนะครับวิ่งสองเม็ดเดียว วิ่งไปที่สองเม็ดเดียวนะครับ ต่อไปครับ ปูได้หลักร้อยมาให้พร้อมนะครับคุณพ่อคุณแม่ หลักร้อย หลักร้อยคือ หลักร้อยคือห้ากับเก้านะครับห้ากับเก้า ห้ากับเก้านะครับจะเป็นหลักร้อย อ่ามาเบิ่งชุดจับคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ เขียนตามเลยนะครับ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ครับนี่คือสรุปบนปู่ห้าเก้าสี่ วิ่งสองเม็ดเดียวนะครับ หลักร้อยคือห้ากับเก้า ครับปูจับคู่มาให้ครับสองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะครับ อ่ะถ้าสายลูดสายวิ่งนะครับลูดสองไปเลยบนอย่างเดียว ครับปูวงกลมมาให้แค่สองคู่เน้นๆนะครับวงกลมไปที่ สองหก สองเจ็ด นะครับวงกลมให้สองคู่ จะเหลืออยู่สามคู่คือสองห้า สองแปดสองเก้า อาปูบ่ได้ตัดถิ่มนะครับผู้ใดมักผู้ใดชอบสามารถจัดได้คือเก่าเหมือนเดิม นะครับ สำหรับสรุปบนปู่ห้าเก้าสี่นะครับ อาสรุปให้วันที่ สรุปวันที่สิบสี่ครับมื้อนี้ สรุปวันที่สิบสี่เมษายน หกแปด อ่าฝากแชร์ไปนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ แนวทางปู่ห้าเก้าสี่สรุปบนนะครับ อ่าเป็นภาพบรรยากาศ ช่วงฝนตกนะครับ วงกลมครับสองหกสองเจ็ดนะครับวงกลมให้เน้นๆเลยนะครับ อ่าสำหรับเสาร์นี้นะครับแอดวีไลจะจากล่ากันไป นะครับกับสรุปบนปู่ห้าเก้าสี่ อ่าต่อไปจะเป็นของสำนักใดรอติดตามกันนะครับคุณพ่อคุณแม่รอติดตามกัน อ่าเดี๋ยวแอดวีไลจะเอาให้เบิ่งภาพบรรยากาศฝนตกโปรยปลายอีกรอบนึงนะครับ อ่านี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับยังตกอยู่ตอนนี้ อาจากใดกะ คงจะได้รับความชุ่มฉ่ำกันนะครับสงกรานต์นี่สาดน้ำกันแบบหนาวๆแน่นอนนะครับมื้อนี้ เสาร์ของวันที่สิบสี่อ่าสงกรานต์วันที่สองเขามาสามเขามาแล้วเริ่มจากสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับเล่นกันแบบยาวเหยียดเลยอ่ะขอให้มีความสุข นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเดินทาง โดยรถโดยล่านะครับก็ขอให้ตลอดปลอดภัยถึงที่หมายทุกทุกคนนะครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำคุ้มครอง เอฟ ซี ของแอดวิไลทุกทุกคน อายุดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ